สวัสดีครับไมโครเวฟตัวนี้มาจากอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวก็ ไปดูกันว่าในระบบโลจิสติกบ้านเรา ดูแล้วเขาน่าจะแพ็คอย่างดีเลย อุ้ย ทำไมห่อแค่นี้เองอ๋อตายแล้ว ไม่มี จริงมันน่าจะมี เนาะ เสียวอ่ะ โอ้ถ้าไม่แตกนี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ จริงมันต้องมีการกระแทกหน่อยนะดูนะครับโอ้เพียวๆเลย เนี่ยนี่หลุดออกมานะครับ ฝากระจกนี่หลุดทะลุออกมา ตัวนี้มันหลุดนะครับหลุด ทะลุออกมาแต่ว่าก็ไม่เสียหายอะไรมากนะโอเค ถอดดูเลยนะครับเพราะว่าเขาบอก เขาถอดรื้อแล้วแหละ เอาไปเช็คที่ร้านแล้วก็เช็คที่สถาบันศึกษาแห่งหนึ่งนะครับเขาบอกว่าแมกนีตอนเสียเดี๋ยวผมจะถอดดูก่อนนะครับ ถอดดูก่อนถอดเพื่ออะไรก็ถอดเพื่อดูว่าการประกอบสมบูรณ์ไหมเพราะว่าเราจะทดสอบนะครับว่า อาการเสียมันเป็นยังไงเสียบเลยไม่ได้นะต้องดูก่อนว่าเขาประกอบไว้มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ อย่างนี้นะ หลังจากที่เปิดฝาออกมานะครับเดี๋ยวเราไปดู คือไมโครเวฟไม่ว่ายี่ห้อไหนนะครับ ที่ใช้ตามบ้านเรือนเนี่ย มันไม่มีอะไร ที่แตกต่างกันมากนะพูดเอาง่ายๆแล้วกันนะ ก็คือไฟเข้ามาก็มาผ่านฟิวส์นะก็จะมีตัวนี้นะครับ thermo switch นะเป็นตัวตรวจจับอุณหภูมิตรงนี้นะครับ คือไฟมันจะต้องมาผ่านนี้ก่อน พอผ่านตรงนี้ไปไหนไฟเข้ามาเนี่ยนะครับ เรามองภาพ กว้างๆแล้วกันนะครับไฟเข้ามาก็มาผ่านฟิวส์นะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันฟ้าผ่านะตัวสีนี้นะครับ กันไฟสูงกันฟ้าผ่าเข้ามานะเขาเรียก VDR หรือ Varistor นะครับ ส่วนฟิวส์ก็ไว้ป้องกันเวลามันช็อตนะครับเกิดการช็อตลัดวงจรมันก็จะตัดออกป้องกันอันตราย นะก็เข้ามาก็จะมาผ่านเนี่ยนะครับ thermo switch ก็พอผ่าน thermo switch เนี่ย มันก็จะมาผ่านสวิตช์ประตูครับสวิตช์ประตูเนี่ยนะ ไอตัวเนี่ยตัวดำๆเนี่ยนะครับ นี่นะ ผ่านสวิตช์ประตู ก็คือถ้าเราเปิดประตูออกมาปุ๊บมันก็จะตัดไปเลยนะครับ กดสวิตช์ประตูเปิดออกมาอย่างนี้นะครับ สวิตช์ก็จะ off ไฟก็จะไม่เข้าเครื่องนะ ไม่เข้าเครื่องหมายถึงว่าไม่เข้ามาที่ ชุดนี้นะครับ ทั้งชุด timer และชุดนี้ชุดวงจรที่มันจะสร้างไฟแรงสูงขึ้นมาเนี่ยนะมันจะไม่เข้ามันจะตัดออก นะครับซึ่งวงจรเนี่ยในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ LG เนี่ย ผมทำคลิปเกี่ยวกับการไล่วงจรซึ่งจะไม่ต่างกันนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปดูได้นะครับ เข้ามาปุ๊บก็ผ่านสวิตช์ประตู ผ่านสวิตช์ประตูไปไหนก็จะมาผ่าน timer แล้วก็เข้าที่นี่นะครับ เข้าตรงนี้ เข้าที่หม้อแปลง นะครับหลักง่ายๆคือ ทดสอบตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ทดสอบไฟเข้าหม้อแปลงอ่ะ หม้อแปลงตัวนี้โอ้โหไฟมันเข้าข้างในนู่นนะ อันนี้เป็นขดทางออกนะขดทางเข้ามันอยู่พันอยู่ด้านในนู้นนะครับ โอ้รุ่นนี้ทำมาเป็นแบบนี้นะครับอย่างนี้ก็เช็คยากนะพูดถึงนะ พอขั้ว AC มันอยู่ด้านในนู่น นะครับไฟ AC ด้านเข้ามันอยู่ข้างในนะครับมันต้องถอดหม้อแปลงตัวนี้ออกมาก็เอาเป็นว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมาเช็คฝั่งทางด้านนี้ดูก่อนก็ตัวขาวๆที่เห็นนี้ก็คือฟิวส์นะครับ เขาก็จะบอกขนาดของฟิวส์ไว้นะ F 700 MA ก็คือ700มิลลิแอมนะครับ5กิโลโวลต์นะ5 kV ก็มันก็จะมีขั้วเราก็ไม่ต้องถอดนะครับฟิวส์ วัดโอห์มเอา ในการวัดฟิวส์เราก็ใช้มิเตอร์นะครับ ก็ นะ ตั้งที่ย่านคูณ1นะครับ เนี่ยฟิวส์มันขาดนะครับ ฟิวส์ขาด เดี๋ยวถอดฟิวส์มาดูนะ ก็มันอยู่ด้วยกันนะครับ ตัวสีขาวนี่คือฟิวส์ นะ ฟิวส์ ต่อร่วมข้างในก็มี capacitor แล้วก็ตัวดำนี่คือไดโอดนะครับ การวัดไดโอดนั้นให้เราปรับมาที่10กิโลนี้นะครับ10กิโลใช้มิเตอร์รุ่นที่มีย่านวัดคูณ10กิโลนะครับจะยี่ห้อไหนก็ได้นะ วัดแล้วก็วัดที่ไดโอดเนี่ยตัวดำๆเนี่ย ผม วัดไปเลยครับ วัด2ทีนะ มันมีขาอยู่2ขาเนี่ยสลับขา2ทีสลับสาย2ทีอันนี้มันไม่ขึ้นนะ แล้วก็สลับสายมิเตอร์ซะ สลับสีดำกับสีแดงวัดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะ ครั้งแรกไม่ขึ้นแต่ครั้งนี้ขึ้นไดโอดดีนะครับ ส่วนC หรือ capacitor นะครับ ก็ใช้ย่านนี้แหละคูณ 10K เนี่ย เราก็วัดที่ขั้ว C นะครับมันมี2ขาเนี่ยแต่ให้มันโดนนะ แต่ปุ๊บมันจะตีขึ้นแล้วก็ตกนะ สลับขาสลับสายมิเตอร์อีกทีนึงครับวัดแต่มันก็จะตีขึ้นแล้วก็ตกนะ ปุ๊บตีขึ้นตกนะสลับปุ๊บ วัด ตีขึ้นตกอย่างนี้นะครับ C ก็ดีไดโอดก็ดีแต่ฟิวส์ขาด ปัญหาตัวนี้คือทำงานแต่ไม่ร้อนแต่คราวนี้ว่าฟิวส์ขาดเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนฟิวส์ก่อนนะครับเพราะถ้าฟิวส์ขาดมันก็ทำให้เครื่องมันไม่ร้อนอ่ะคือทำงานปกติแต่ไม่ร้อนถ้าเปลี่ยนฟิวส์ปุ๊บใช้งานได้ก็จบแต่ถ้าเปลี่ยนฟิวส์แล้วทดสอบแล้ว ทำงานแต่ไม่ร้อนเหมือนเดิมเราต้องมาเช็คว่าไฟ AC เข้าหม้อแปลง high volt นี่มีไหมถ้าไฟ AC เข้าหม้อแปลง high volt มีปกติ ก็ตัวนี้แหละนะครับตัว magnetron เราจะวัด magnetron ดูก็ได้นะครับ magnetron เนี่ยถ้าวัด2หลักเนี่ย2ขาเนี่ยมันจะขึ้นศูนย์หมดนะ ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นศูนย์ หรือจะวัดเช็คว่ามันรั่วลงกาวหรือเปล่าก็ประมาณที่10กิโลนี้ก็ได้นะครับ ประมาณที่10กิโลเช็ครั่วลงกาวไหม ไม่ขึ้นก็คือไม่รั่วนะครับ ประเด็นผมว่าน่าจะฟิวขาดถ้าแค่ฟิวขาดนะเปลี่ยนฟิวแล้วก็จบนะครับ ถอดฟิวออกมาวัด ตรงนี้มันจะมีเดือยล็อกตรงนี้นะ เดือยตรงนี้นะครับดันนิดนึง ดันเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้น เดี๋ยวให้ดูว่าทำไมต้องมีเดือย ตรงนี้นะครับมันจะมี เดือยเล็กๆตรงนี้ มันจะล็อกรูตรงนี้ไว้นะครับมันจะมีรูนิดนึงตรงนี้ ถอดแล้วก็เอาเนี่ย ตรงนี้นะครับ เอาอะไรก็ได้ดัน ดันปุ๊บมันก็จะยกเดือยตรงนี้ขึ้นมานะครับทำให้ถอดออกง่ายนะ อันนี้เป็นเครื่องมือของช่างปูนนะครับ เอามา รับมาฝนที่ กระดาษทรายละเอียดสูงนะครับเบอร์ 1000 อะไรอย่างเงี้ยนะ ฝนแล้วมันจะไม่คมนะครับแต่ว่ามันจะเล็ก ผมเอาไว้แกะ กรอบพวกทีวีพวกอะไรพวกนี้นะครับที่มันเป็นพลาสติกสลักพลาสติกนะ แล้วก็ ช่วยได้นะ ครับ เป็นเครื่องมือที่เรา สามารถหาได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับเส้นมันขาดเลยนะ มองก็เห็นนะครับ ตั้งมิเตอร์ที่คูณ1นะครับ วัดดูว่า ขึ้นไหมไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับปกติเข็มมันจะตีขึ้นมา อันนี้ไม่ขึ้นเลยส่วนตัวนี้คือฟิวส์นะครับ ถ้าฟิวส์ดีมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ก็เราก็ เวลาแกะก็นี่นะครับ ก็ไม่ยากนะ ตรงนี้อาจจะ อันนี้ถอดง่ายฮะดึงออกเลย ดึงหัวดึงท้าย แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็ดูด้วยนะครับให้มันแน่นด้วยนะเพราะกระแสไฟฟ้ามันเยอะไฟมันเยอะครับไฟมันแรงเวลา ถ้าเกิดขามันหลวมเนี่ย มันจะเกิดความต้านทานขึ้นนะครับคือมันไม่สนิทนะ พอไฟวิ่งไฟมันเยอะมันวิ่งมันจะวิ่งแล้วมันวิ่ง ไม่ราบรื่นนะครับ มันก็จะเกิดความร้อนแล้วฟิวส์มันก็จะขาดง่ายนะ แล้วก็ควรให้มันแน่นๆนะครับบีบเข้าไปได้นะ โอเค นะ เสร็จแล้วเราก็ใส่คืน ถูกไหมเนี่ย ยังไงก็ได้นะครับ จะซ้ายจะขวาไงก็ได้ เพราะว่า ฟิวมันไม่มีขั้วนะ ก็ใส่ครับไปเลย จำได้ไหมอยู่ขาไหนนะครับ มันมีอยู่สองขา ไม่ขาซ้ายก็ขาขวา ขาซ้ายมีรูอยู่แล้วนะ ขาซ้ายมันมี ขานี้ต่ออยู่แล้ว ขาขวามันไม่มีอะไรนะครับ นอกจากไดโอดเราก็ใส่ขาขวา ก็จำได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้แล้วก็ ตรงนี้มันก็บังคับอยู่แล้วนะ ขาตรงกลาง ใส่ปึ๊ก ใส่ปึ๊กก็แน่นปัก อันนี้ก็ดันเข้าไปให้มันแน่นๆนะครับ อันนี้คือขั้วแมกนีตอน นะ ก็ดูนะครับ ให้มันแน่นนะ อย่าให้หลวมนะ หลวมแล้วมีปัญหา เอาละ ขั้นนี้ก็ ถ้าเราจะเทสนะ ก็คือไม่รู้ ว่าเขาเช็คอะไรมาบ้าง เพราะว่าเครื่องนี้ผ่านการเช็คการตรวจสอบมาแล้วนะ คือคนเช็คคนก่อนเขาบอกว่าแมกนีตอนนี้เสียนะครับ เราจะเชื่อได้ไหมก็เราไม่ได้เช็คเอง เราก็ฟังไว้นะครับ เราต้องรู้ต้องเห็นด้วยตัวเอง นะก็เอาน้ำนะครับ ใส่ถ้วย แก้วกาแฟเซรามิกนะ ตั้งเลย ตอนนี้มันไม่มีถาด เราก็ตั้งตรงกลางได้นะครับ ก็ปิดฝา นะครับ LG นะ เครื่อง LG นะครับ รุ่นตามนี้นะ เดี๋ยวค่อยดูรุ่นอีกทีดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรุ่น MS นี่คือโมเดลนะครับ โมเดลเครื่อง MS 2427 BW นะ ของ LG ขนาดกำลังวัตต์เท่าไหร่ก็ดูเขาก็จะบอกไว้นะ 800 วัตต์ นะความถี่ของคลื่นไมโครเวฟ 2,450 เมกะเฮิรตซ์ นะหรือ 2,450 ล้านเฮิรตซ์ นะ เข้าสู่ขั้นตอนการทดสอบ work หรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้เราปรับไว้ที่ไหนอันนี้สูงสุดเลย นะ กำลังวัตต์ตอนนี้ปรับไว้ที่สูงสุดเลย นี่นะครับ สูงสุดเอาไว้สูงสุดแล้วกันนะครับ อันนี้ใส่ซะ เตรียมพร้อม เสียบปลั๊ก timer off อยู่นะครับ โอ้โห ทำไมมันดังอย่างเงี้ย เสียงดังอย่างเงี้ยแมกนีตอนมันน่าจะเสียนะ อันนี้คือจากประสบการณ์นะครับอุ้ย ควันขึ้นแล้ว ควันอะไรอ่ะ ควันกลิ่น นะ ควันกลิ่นกลิ่นควัน หม้อแปลงนี่ร้อนเลยนะครับ หม้อแปลงใหญ่เนี่ยร้อน หม้อแปลงนี่ร้อนนะ กลิ่นหอมของทรานส์ฟอร์เมอร์ออกมาเลยนะครับ ตัวนี้เย็น อันนี้เย็น อันนี้อุ่นอุ่นอุ่นจะร้อนนะครับ ฟิวขาดหรือยังเอ่ย แมกนีตอนเสียนะครับแมกนีตอนเสียแน่นอนอาการอย่างนี้ นะจากที่เราเปลี่ยนฟิว นะครับ เครื่องทำงาน หม้อแปลงร้อน แมกนีตอนเย็น แต่วัดแล้วแมกนีตอน ไม่รั่วนะครับ ก็ นะ เดี๋ยวจะหาแมกนีตอนมาเปลี่ยนดูนะครับ แมกนีตอน คือถ้าเสียงดังๆอย่างเงี้ย จากประสบการณ์ผมเลยนะครับ คือเครื่องทำงานปกติแต่เสียงดังอือ ดังแรงๆสั่นๆอย่างเงี้ยแมกนีตอนมันเสีย อันนี้ก็หลังจากที่เราถอดแมกนีตอนออกมานะครับ กระดาษที่เขียนบอกระบุเบอร์แล้วบอกระบุเบอร์อะไรต่างๆ มันหลุดออกไปนะครับ อันนี้ก็คือ ตัวแมกนีตอนที่ถอดออกมา ตัวนี้เป็นแมกนีตอนตัวเดิมนะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ ปีกข้างๆนี้เอาไว้ยึดน็อต เบอร์หายนะครับสองขั้ว การวัดด้วยมิเตอร์นะครับ ถ้าเราวัดที่ขั้วเนี่ยมันจะขึ้นศูนย์หมดเลยนะ ตรงนี้นะครับ วัดที่หลักเสียบสายเนี่ย เดี๋ยวถ้าเราจะวัดเช็คดูรั่วว่ามันช็อตลงกลางไหมก็วัดเส้นใดเส้นหนึ่งกับโครงนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือไม่ช็อตไม่รั่วนะไม่รั่ว นะ แต่ว่ามันเสียเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งนะครับที่ วัดรั่วลงกลางไหมไม่รั่วนะครับ วัดสองขา ขึ้นศูนย์หมด เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้เข้าไป อาจจะอ้วนกว่ากันนิดนึงนะครับ อันเดิมอยู่บนนะครับ อันใหม่อยู่ข้างล่าง คือ ถ้าเป็นมวยก็คือส่วนสูงเท่ากัน ส่วนสูงเท่ากันแต่ว่าความหนา ความบึกบึนเนี่ยตัวใหม่เนี่ยบึกบึนกว่า ได้เปรียบตรงไหนตรงการระบายความร้อนนะครับ ซึ่งอันเดิมมันจะเล็กกว่า นะอันใหม่นี่จะกว้างกว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้ผลอย่างไร ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะถึงขั้นตอนการทดสอบ จะได้พอดีนะยึดน็อตยึดอะไรได้พอดีเลย เหม็นอึ่งอีกป่ะ โอ้ มันดังขนาดนี้ ก็หลังจากที่ งงๆอยู่กับเครื่องอยู่พักใหญ่นะครับ ก็คือว่าสงสัยว่า เมื่อเราเปลี่ยนแมกนีตอนไปแล้วทำไม ทดสอบ ปรากฏว่า หม้อแปลงนี่ร้อนเร็วกว่าเดิมร้อนแรงกว่าเดิมนะครับ เราก็งงแล้วก็เลยมาถอดหม้อแปลงนี่ออกมาเช็ค ถอดออกมาปุ๊บมาดูก็มันก็ไม่น่าจะเสียนะครับแต่พอมาดูวงจรที่เขาต่อไว้อันนี้คือผ่านช่างมานะครับ พอ มาดูวงจรแล้ว อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ผมใช้ดินสอเขียนนะ อันนี้คือ วงจรนะครับตัวนี้คือหม้อแปลงไฮโวลต์ นะอันนี้ของเดิมที่มากับเครื่องนะครับเขาจะต่อแบบนี้ก็คือว่า ฝั่งออกเนี่ยฝั่งออกคือฝั่งเนี่ยครับ ที่มันจะไปต่อเข้ากับ C แล้วก็ต่อไปเข้ากับตัวไอ้แมกนีตอนขั้วหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยนะ พอเรามาดูตรงนี้นะครับ คือเส้นขอบสองข้างของตัว transformer เนี่ยมันจะต่อกับขั้วแมกนีตอนอันนี้คือขั้วของแมกนีตอนนะครับ ขั้วเสียบแมกนีตอนนะ ตรงนี้นะครับ แต่ตรงกลางเนี่ยเขาจะต่อตรงกลางคือจุดที่เป็นฟิวส์ที่มันขาดตรงนี้นะครับ ฟิวส์เนี่ยมันขาดเนี่ยมันจะต่อมาเข้าขาของ capacitor ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งขาตรงนี้เนี่ย มันจะต่อไดโอด กับ capacitor นะ ต่อ capacitor ขาหนึ่งต่อข้อมคอ ต่อเข้าไปกับจุดที่ไปเข้ากับแมกนีตอนนะตรงนี้นะ ก็คือพูดง่ายว่า ตรงนี้นะครับ เส้นนี้นะที่มันมาเข้าขั้วแมกนีตอนเนี่ยมันจะต่อกับ C ตรงนี้ ขานี้นะครับ ขานี้ขาฝั่งนี้นะ เดี๋ยวต่อให้ดูนะ อันนี้คือที่เขาต่อมานะครับ เสียบตรงนี้นะ เสียบตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ขา C ขาเดียวเนี่ย ต่อเข้ากับตัวแมกนีตอน แล้วก็ต่อมาเข้าตัวหม้อแปลงนะครับ ก็คือวงจรตรงนี้ นะ ตรงนี้นะครับขา C ต่อเข้ากับแมกนีตอน แล้วก็อีกทางนึงก็เชื่อมมาเข้ากับตัวหม้อแปลงตรงนี้นะที่เขาต่อไว้ พอเรามาดูขา C อีกขาหนึ่งก็คือฝั่งด้านนี้ ซึ่งต่อไดโอดลงกาวแล้วก็อีกขาต่อผ่านฟิวส์นะครับ ต่อไดโอดลงกาวนะครับ ต่อไดโอดลงกาวแล้วก็อีกขาต่อผ่านฟิวส์เข้าหม้อแปลง อันนี้คือของเดิมที่เขาต่อไว้นะ เดี๋ยวพอมาดูอันนี้คือ วงจรนะครับ ถ้าไปดูในคลิปการซ่อม ไมโครเวฟ LG ก็ไล่วงจรนะครับ ใน playlist ไปดูได้นะเพื่อนๆ ถ้าเกิดอยากจะดูนะครับ เพราะตัวนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมเอามาแชร์ให้ฟังให้ดูนะครับ อันนี้ก็ขออภัยที่ใช้ดินสอวาดนะ อันนี้ก็คือหม้อแปลงในวงจรที่ผมได้ทำไว้นะครับ เป็นวงจรที่เขียนออกมาจากเครื่องจริงๆ ผมดูเทียบกับไมโครเวฟของ Electrolux แล้ว วงจรเนี่ยที่ผมเขียนมานะครับ ที่ผมทำคลิปไว้เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ก็คือว่าหลักง่ายๆนะ ขอบของหม้อแปลงนะครับ คือขาที่ไม่เป็นฟิวส์นะ ขอบของหม้อแปลงเนี่ยมันจะต่อเข้ากับ อันนี้คือหลักเสียบแมกนีตอนนะครับ หลักที่เราใช้เสียบแมกนีตอนมันจะมี2ขั้วนะ ซึ่ง2ขั้วนี่จะต่อเข้ากับ ขาหม้อแปลงนะครับ ขาหม้อแปลงเลย ส่วนหลักตรงกลางมันจะมีฟิวส์ ซึ่งฟิวส์ตรงเนี้ยนะครับ มันจะต่อเข้ากับ capacitor เห็นว่าเห็นขา capacitor นะครับ ความแตกต่างของอันใหม่ที่ผมจะต่อกับอันที่มากับเครื่องที่เขาต่อไว้ เห็นหรือยังครับ เขาจะต่อมาผ่านไดโอดลงกราวตรงนี้นะครับ แต่ของที่จะต่อใหม่ก็คือหลังจากที่ดูวงจรแล้ว อันนี้คือผมจะต่อเดี๋ยวจะไป test จะทำการ test ให้ดูนะครับ ก็คือฟิวส์มาปุ๊บเนี่ยมันจะต่อเข้า C อย่างเดียว ส่วนไดโอดเนี่ยจะต่อตรงหลักริมเนี่ยครับ ตรงขาที่จะต่อกับขอบตรงเนี้ยต่อลง ground นะ ซึ่งของเดิมมันจะต่อตรงนี้ลง ground เลยนะครับ มันผิดกันนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าระหว่างของเก่าที่มากับเครื่องกับอันใหม่ที่ผมต่อ ผมจะต่อตามนี้นะครับ ต่อตามวงจร ที่ผมศึกษาแล้วก็ดูแล้วนะว่าอันไหนจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูนะครับ ของเขาอาจจะถูกก็ได้เขาต่อไว้นะครับ หรือของผมอาจจะถูกก็ได้นะ เพราะหลักวงจรเนี่ยไมโครเวฟเนี่ยมันจะไม่ต่างกัน มันจะเหมือนกันเกือบทุกเครื่องนะครับ เพราะหลักการเกิดความถี่ตรงนี้มันไม่หนีกันนะครับ มันเหมือนกันเพราะมันเหมือนกับก๊อปปี้งานกันมานะครับ เหมือนกับคนคิดต้นคิดคือคนเดียวแล้วก็ มาทำต่างบริษัทก็ซื้อลิขสิทธิ์มาทำอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ตรงนี้นะ เพราะว่าหลังจากที่เปลี่ยนแมกนีตอนไปแล้วเนี่ย test ปุ๊บร้อน โอ้โห ร้อน ร้อน ร้อนกว่าเดิมตอนที่มาเลยนะครับ ร้อนมากๆเลย แป๊บเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าสิ่งที่ผมทำกับ สิ่งที่เขาทำไว้ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวจะลองแล้วนะครับ เสียงดังนิ่มขึ้นนะไม่ดังสนั่นเหมือนเดิมแล้วพอละพอละพอก่อน พอก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรขึ้นมาก็จะได้ safety ได้นะ ก้นอุ่นแล้วนะครับก้นอุ่นก้นแก้วนี้อุ่นแล้ว เอาละเดี๋ยวเราไปดูว่า หม้อแปลงมันร้อนไหม เดี๋ยวเอาแก้วมาก่อนเดี๋ยวน้ำมันคว่ำ หม้อแปลงไม่ร้อน หม้อแปลงไม่ร้อน อ้าว เดี๋ยวลอง ลองลองลองนะลองลองลองคืออะไร ลองนานๆ คือถ้ามันสำเร็จ คือเราถูกวางยานะ ศัพท์ทางช่างเขาชอบใช้คำนี้นะครับ คำว่าวางยาก็คือว่า ผ่านช่างแล้วช่างทำนะสลับนู่นนี่นั่น ทำให้เราเกิดความสับสนหรือ ซ่อมยากขึ้นนะครับหรือบางทีพังมากกว่าเดิมอีกนะเขาเรียกวางยาไว้ เอาละ เปิดฝาแล้วนะ นี่ไง นะ คนนะทำให้มันเสียในสิ่งที่ไม่ควรเสียได้นะครับอย่างเช่นเอาสายเสียบผิดอะไรอย่างเงี้ยนะ มีแต่คนเท่านั้นที่ทำได้นะครับ ลองต่ออีกหน่อยหนึ่ง อย่าต่อผิดนะครับวงจรอย่าต่อผิด จำไว้อย่างคือเส้นขอบหม้อแปลงนะ หม้อแปลงไฮโวลต์นี่นะครับ เส้นขอบมันเนี่ยมันจะต่อเข้ากับขั้วเสียบแมกนีตอน แล้วไดโอดจะต่อกับเส้นขอบนี้ลงกาวนะครับ ส่วน C ก็ต่อข้อมมาผ่านฟิวส์เข้าตรงกลางนี้นะอย่าต่อผิดนะครับ ปัญหาคือ เครื่องนี้ทำงานแต่ไม่ร้อนเจ้าของเครื่องเนี่ยเอาไปทำการตรวจเช็คแล้วเขาฟันมาว่าแมกนีตอนเสียก็หาอะไรไม่ได้เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกที่จะหาอะไรก็เลยส่งเข้ามา ส่ง พัสดุมานะครับส่งมานี่ เหมือนรักของมากเลยไม่ห่อไม่อะไรเลยใส่กระดาษหุ้มมาอย่างเดียวดีนะไม่พังนะครับ ก็ ผมมาแกะดูวงจรเดิมๆนะครับผมก็เช็คปรากฏว่าฟิวส์มันขาด ฟิวส์ขาดเปลี่ยนฟิวส์แล้วทดสอบไม่ร้อน นะครับแล้วก็เสียงก็จะดังนะเหมือนกับต้นคลิปที่ให้ดู นะก็ปรากฏว่าผมก็เปลี่ยนแมกนีตอนปุ๊บลองปุ๊บหม้อแปลงนี่ร้อนปี๊ดเลยเร็วมากเลยนะครับเอามาเช็คหม้อแปลงมันก็ไม่น่าจะเสียนะครับ พอเราคิดอย่างนั้นเนี่ยถ้าเป็นตอนแรกจับมาได้เลยนะครับร้อนอันเนี้ยเราขนาดเราต้มจน น้ำมันร้อน จนเดือดปุกๆแล้วนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยขนาดต้มจนขนาดนี้แล้วหม้อแปลงยังไม่ร้อนเลย เพราะการต่อวงจรผิดไว้นะครับ ดีไม่ดีแมกนีตอนอันเดิมอาจจะไม่เสียนะ อาจจะขาดแค่ฟิวส์เดี๋ยวผมจะลองสลับแมกนีตอนตัวเดิมใส่คืนดูนะครับว่า แมกนีตอนมันเสียหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือเอาแมกนีตอนตัวเดิมใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองต้มน้ำดูนะ ก็จะได้รู้ว่าแมกนีตอนเดิมเลยมันเสียหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วมันเสียแค่ฟิวส์ตัวเดียวนะครับ มันดังแรง ถ้าเสียงดังแรงเนี่ยแมกนีตอนมันมักจะเสียนะครับ ได้ลองไปสักพักหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอละ แมกนีตอนเสียจริงๆด้วยนะครับ สรุปว่าก็คือแมกนีตอนเสียและฟิวส์เสีย 2 จุดนะครับ ตัวนี้นะ แมกนีตอนเสียแล้วก็ฟิวส์เสียด้วย เดี๋ยวเราเปลี่ยนแมกนีตอนตัวใหม่ใส่ อันนี้ก็หลังจากที่เรา ใส่ตัวแมกนีตอนตัวดีเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ทดสอบดู นะ ต้มน้ำในถ้วยประมาณสัก 5 นาทีนะ เสียงมันจะเบานะครับ มันจะเงียบนะ คือถ้าแมกนีตอนเสียมันจะดังอื้อเลยนะครับ อันนี้คือผมสังเกตดูนะ หลายเครื่องแล้วที่ทำที่แมกนีตอนมันเสีย ทำงานแต่ไม่ร้อนแต่เสียงดังอื้ออื้ออื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกต แต่ก็ไม่สรุปนะครับ ไม่ฟันธงนะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาแบบนี้ก็ลอง เอาไปพิจารณาดูนะครับว่า เครื่องทำงานแต่ไม่ร้อนนะ แถมเสียงดังอีกนะ ผม ครูวิราชาเขาบอกว่าแมกนีตอนเสียก็ลองเอาไปประกอบกันพิจารณาดูนะครับว่า จริงไหมนะก็เป็น ประสบการณ์นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเอาไป ใช้ในการวิเคราะห์นะครับ ถ้าเกิดเครื่องที่บ้านของเพื่อนๆมีปัญหาเองนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ครบแล้ว เนี่ยร้อนนะครับ นี่เลย สวยงามครับ สวัสดีครับ เช้านี้ก็มาเทสนะครับ ก่อนที่จะส่งเครื่องนี้ไปไกลนะครับ ถึงอุดรธานีที่จานมันไม่หมุนนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ถาดชุดหมุนนะครับ เดี๋ยวมันแตกเพราะส่งไปไกลก็เลยไม่ได้ใส่ ตอนนี้อุ่นที่ ความร้อนในระดับนี้นะครับ 360 ตั้งไว้ที่ 5 นาที ตอนนี้ก็จะครบกันหมดแล้ว ปรับไว้ที่ 360 องอุณหภูมินะครับวัตต์นะครับ กำลังวัตต์นั้นปรับที่ 360 นะ5 นาทีครบแล้ว ก็เป็นการอุ่นอาหารนะครับ ซึ่ง ไมโครเวฟนั้นทำได้ดีนะกับอาหารที่ โอ้ร้อน อาหารแห้งๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าจานเนี่ยควรใช้ที่เป็นกระเบื้องหรือแก้วจะดีที่สุดนะครับ